นี่พี่ไข่ ลูกบิดอะได้หรือยังเอาแบบที่กันกุญแจผีด้วยนะพี่เพราะช่วงนี้พี่หน่งชอบเข้ามาขโมยของ
โอ้นี่เกี้ยงก็บอกกี่ทีแล้วไงลูกบิดร้านเนี้ยกันกุญแจผีได้ทุกอัน แหม
โอ้
อ่ะ
เร็วเร็ว
นี่ ถ้าได้แล้ว
พี่โหน่งพี่โหน่งไม่มีทางแล้ว
เฮ้ยโอ้ยอยู่นี่เองพี่บีนคะ นี่ค่ะซีดีเพลงเด็กที่พี่บีนอยากได้อ่ะ
ขอบใจจากน้ำใส อุ๊ยนี่ แต่งตัวมาเต็มยศเลยนี่ยังซ้อมไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวน้ำใสต้องกลับไปซ้อมต่อด้วยปีนี้ชมรมเชียร์ลีดเดอร์เราต้องชนะให้ได้อยากเห็นท่าเต้นน้ำใสไหม
อืม
สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นไง
<laughs> ก็โอเค <laughs> นี่ รู้ไหมตั้งแต่น้ำใสมาอยู่ออฟฟิศเนี่ย มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ เออว่าแต่เมื่อกี้พี่บินจะบอก พวกเราอะไรเหรอคะ
คุณต้นเนี่ย คือแฟนเก่าที่เพิ่งบอกเลิกนะฟ้า
ฮะ
อืม อืม ยุงบินเข้าปากหมดแล้ว ที่คุณต้นเขาบอกเลิกนะฟ้าก็เพราะว่า
ถูกเมียจับได้
ถูกเมียจับได้
ใช่
อือหือนี่มันเร็วเหนือคำในขนาดนี้พี่บีนยังจะไปจัดงานให้มันอีกเหรอคะ
พี่มีเหตุผลนะเกี้ยงเพน พี่รู้ว่าเราสองคนไม่อยากจัดงานนี้แล้วแต่พี่ขอร้องอะนะ พี่อยากให้เราช่วยกันจัดงานนี้ให้เต็มที่
โอ้เนี่ยถ้าเกี้ยงมีแฟนนะ เกี้ยงไม่มีวันทำแบบนี้แน่นอนอ่ะครับเพนเนาะ
เกี่ยวอะไรกับเพชรในเกี้ยง
ก็ถามความคิดเห็นเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อะไรกันคะทุกคนน้ำใสไม่เข้าใจอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าดูท่าเต้นอีกท่าหนึ่งของน้ำใสดีกว่าเนอะ สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นไงเพน
ซ้อมมาทั้งเดือนได้แค่นี้เหรอเนี่ย
น้ำจ้ะ
ขอบคุณครับนะ
เออนี่ ลูกของคุณออนกับคุณต้นน่ะเขาชื่ออะไรหรอ
เอ่อ ชื่อลูกน้ำครับ
แล้ว ตอนเนี้ยเขาเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วอะ
อนุบาลสามครับ
คงกำลังน่ารักเลยเนาะ
ให้เขาทำร้ายได้ แต่อย่าให้ทำลายชีวิตเรานะครับ
แต่ที่น้าเสียใจอ่ะ ไม่ได้เสียใจเพราะว่าโดนทิ้งหรอกนะ เสียใจเพราะว่าไปเป็นมือที่สามของครอบครัวคุณออน เสียใจที่ทำผิดกับคุณออน
โอ้น้าฟ้าน้าฟ้าไม่ใช่คนผิดหรอกครับไอ้พี่ต้นต่างหากเป็นคนผิดที่ทำให้น้ำฟ้าเป็นอย่างเงี้ย
น้าไม่สบายใจเลยอะ อยากจะพูดความจริงกับคุณออน
แล้วมันจะดีเหรอคะน้าฟ้า เราก็เห็นกันอยู่ว่าคุณออนร้ายจะตาย ถ้าน้าฟ้าไปบอกความจริงกับเขาดีไม่ดี เพนว่าคุณออนอะฆ่าน้าฟ้าตายแน่ๆเลยนะคะ
โหเพนคุณออนอ่ะเขาไม่ได้ซาดิสเหมือนเพนนะ
พูดอย่างนี้แทงตายเลย
อย่าสิเขา
แต่โดนฆ่าตายยังดีกว่ารู้สึกผิดไปจนตายนะ น้าอยากคุยกับคุณออน
ได้เลย ฉันก็มีเรื่องจะคุยกับเธอเหมือนกัน อธิบายมาสินี่รูปอะไร
แล้วคุณออนเขาจะตบน้าฟ้าไหมพี่บิน
ไม่รู้เหมือนกันดิเพน แต่ถ้าเกิดดูแล้วสถานการณ์ไม่ดีอะเราเข้าไปช่วยน้าฟ้ากัน
ใช่ใช่
เออ คือคุณออนคะ ฟ้าเคยคบกับต้นมาสองปีแล้วนะคะ
ที่แท้ เธอก็คือแอร์คนนั้น
เออ ใช่ค่ะแต่คุณออนฟังฟ้าก่อนนะคะ ถ้าฟังจบแล้วเนี่ย คุณออนจะทำยังไงฟ้าก็ยอมค่ะ
ได้ ว่ามา
คือ ต้นเขาโกหกฟ้ามาตลอดนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่มีครอบครัว แต่ว่า จู่ๆเนี่ย เขาก็มาบอกเลิกฟ้าเมื่อเดือนที่แล้วเพราะว่าคุณออนจับได้ แล้ว ฟ้ามารู้เรื่องทั้งหมดก็ตอนที่คุณออนมาจ้างบีนนะคะ
มีหน้าล่ะพอกลับบ้านไปต้นก็ทำลุกลี้ลุกลนยังไงก็ไม่รู้
คือ เมื่อคืนเขามาหาฟ้านะคะ
อะไรนะ เขามาหาเธอเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่า คุณออนคะ นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ฟ้าจะไม่ยุ่งกับต้นอีกไปจนตายนะคะ แล้ว เขาก็ตายไปจากชีวิตฟ้าแล้วล่ะค่ะ คุณออนสบายใจได้นะคะ
ได้ ฉันเชื่อใจเธอ ฉันรู้จักสามีฉันดี งานเซอร์ไพรส์วันเกิดยายหนู ฉันก็จะจัดเซอร์ไพรส์ให้เขาเหมือนกัน <laughs> ชัดไหม
ชัดค่ะ
ไม่ใช่เธอ สามคนนั่นน่ะ ได้ยินชัดไหม
ชัดครับ แจ๋วเลยครับ
เป่าเลยลูก สุขสันต์วันเกิดนะคะลูกน้ำอืมนี่ค่ะตุ๊กตาคุณแม่ซื้อให้ของขวัญวันเกิดนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะอ่ะของคุณแม่ก่อนอืมน่ารักมากเลยอ่ะเด็กๆจ๋า ไปเล่นกับเพื่อนนะคะอ่ะไปเล่นในบ้านก่อนนะคะไปเดี๋ยวพี่ลูกน้ำนำไปนะ เพนจ้า
อ๋อนี่ค่ะคุณออน
ขอบใจจ้ะ เซอร์ไพรส์ค่ะ
โอ้โหนี่ คุณซื้อไม้กอล์ฟใหม่ให้ผมเหรอเนี่ย
อยากได้ไหมคะ
อยากได้พอดีเลยครับ
อืมยังค่ะถ้าอยากได้ก็ตามเมียมาสิคะ
เลิกใส่ได้แล้ว
โอ้คุณออนนี่รักสามีมากเลยเนาะขนาดนอกใจอย่างเงี้ยยังใจดีซื้อไม้กอล์ฟใหม่ให้เลยอะ เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้พี่เต้จะตายไหมเนี่ยจะไปช่วยพี่เขาดีกว่า
ไม่ต้องเลยค่ะพี่บีน ผู้ชายแบบเนี้ยตีให้ตายไปเลยค่ะคุณออนค่ะ จัดไป เอาเลยค่ะ จะไปไหน
เรามาดูภาพหลุดๆแบบ happy happy กันดีกว่า แล้วอย่าลืมเติมความสุขให้กันทุกวันนะครับ มาดูคุณเท่งกับบทรักบทนี้ครับ
ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
เอาละครับคุณโหน่งไหวตัวแล้วนะครับตอนนี้
จริงเหรอคะคุณเท่ง
มาบเข้าไปหน้าผากครับ โอ้โหต่อด้วยปากสงสัยจะเคลิ้มจริงนะครับ มาต่อที่ฉากนี้ครับดูน้องอเล็กพูดคำคำนี้ครับ
คุณออนนี่รักสามีมากเลยนะขนาดนอกใจยังมีกาดใจซื้อไม้กอล์ฟใหม่ให้ได้อะ
โอ้โหน้องอเล็กเน้นขนาดนั้นเลยละครับเขาเรียกมีกะใจครับไม่ได้มีกะใจ
ยังใจดีซื้อไม้กอล์ฟใหม่ให้
ทีมงานเข้ามาแนะนำครับซักซ้อมกันแล้วเอาใหม่ครับ
คุณออนนี่รักสามีมากเลยเนาะขนาดนอกใจอ่ะ ยัง
อ้าวสงสัยจะกลัวพูดผิดเลยหยุดพูดสิครับน้องอเล็ก